สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้ Scoopy i มาใส่วงล้อซี่ลวดยางนอกยางในแต่ งบในการขึ้นซี่ ซื้อของหมดงบไม่พอ พอมีบ้างแต่ไม่ครบ ไอ้นายเลยอาสา อย่างนั้นผมถอดรถให้ผมหน่อยผมช่วยถอด ได้เลยงัดยางด้วย เอ็งงบไม่ถึงก็ช่วยงัดหน่อย ลองช่วยกันทำดู เพื่อน้องน้องลูกๆหลานๆจะได้รถสวยขึ้น เราลดให้ได้ครับแต่ว่าให้ ช่วยงัดยางหน่อย ถ้าท่านชอบคลิปแบบนี้ มาที่ช่องท.มอเตอร์ประโคนชัย กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ทางร้านได้ช่างกุ้งครับ ซึ่งเป็นลูกน้องเก่า เมื่อ10 ปีที่แล้ว มาเยี่ยม สุดท้าย มาเยี่ยมแต่ต้องช่วยงานนะครับ อากุ้งสวัสดีเพื่อนผู้ชมนะครับโอ้โหรูปหล่อเหมือนเดิมหางั้นไม่ได้ตัดเลยนะเพราะว่า ยังไงเราก็เปลี่ยนวงล้อใหม่อยู่แล้ว นั่นตัวตัดอยู่นั่น ลงมือตัดแล้ว ส่วนวงล้อวันนี้ก็เป็นยี่ห้อฟาคอนสีแดงนะครับ ซึ่งร้านเราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้ว แอบแบมเนี่ยใช่ไหม เอ้ยช่างกุ้งหันมาหน่อยส่วนช่างกุ้งแต่ก่อนเคยอยู่กับผมครับ10 กว่าปีที่แล้ว วันนี้คิดถึงลูกพี่มาเยี่ยม สุดท้ายเลยต้องช่วยงาน <laughs> ยางหลังก็ เป็นยางลายไฟนะครับ ของคาเมล ได้คุ้นเคยกับบุญหอไหม ช่างกุ้ง ฮะ
ไม่ค่อยได้คุ้นเคยกับ
และคุ้นเคยกับใครนะตอนนั้น
ตอนนั้นคุ้นเคยกับน้องเนมอยู่
น้องเนมแล้วเป็นคนไปไหนไปส่งที่โรงเรียน
ไปส่งที่โรงเรียนสมัยอยู่ ร้านเก่า
แล้วถ้าพูดไม่ถูกใจเขาก็ทำไง ฮะ ยังไง
โอ้ยทำหน้า
เดี๋ยวเขาจะมาแล้ว เขาอยู่สุรินทร์ไปอบรม อยากเจอไหม อยากเจอไหม
อยากเจอ
ชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรนะ น้องอะไร
น้องเนม
เดี๋ยวได้เจอแน่ ตัดเอาเลย ส่วนโลแดง Scoopy i นั้นก็ เสร็จแล้วครับ พวก ลูกๆหลานๆกำลังประกอบดิสเบรก ก็ ดูแล้วสวยดีครับ ซึ่งอันนี้พวกเด็กๆขาดงบประมาณในการ ติดตั้งในการดัดโลไปนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าของซื้อที่เรา ลดให้ได้ เพื่อให้เขาได้ใช้ได้ขับ เสร็จแล้วนาย เสร็จแล้ว อยู่บ้านไหน อ๋อโอเค
พ่อขอสติกเกอร์ด้วย
อะไรนะนาย
ขอสติกเกอร์ด้วยครับ
อ๋อสติกเกอร์นี่ นายมาซื้อของหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่ได้ให้เนาะ เอาใครเอาบ้างได้ครบทุกคนยัง เอากี่แผ่นนาย
สี่
โอเคครับเดี๋ยวเอาให้ รถนี้พอเสร็จแล้วก็สวยไม่เบานะครับ